กรมปศุสัตว์ก็มั่นใจว่าการส่งออกสินค้ากรมปศุสัตว์นั้นจะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะในช่วง สาม ปีข้างหน้านะครับ ชวลิตชูกระจรปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยครับว่า สอง ปีผ่านมามูลค่าส่งออกปศุสัตว์ไทยนั้นทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับยอดส่งออกเกินแสนล้านบาทติดต่อกันเป็นปีที่สองโดยในปีที่ผ่านมานั้นสินค้าภาคปศุสัตว์ส่งออกได้ทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทนะครับนายสัตวแพทย์ทฤษฎีชาวสวนเจริญอธิบดีกรมปศุสัตว์ได้บอกว่าประเทศไทยนั้นได้ควบคุมการผลิตสินค้าปศุสัตว์ทั้งวงจรเป็นไปตามสุขอนามัยตามมาตรฐานสากลแล้ว หก เดือนแรกของปีนี้ก็ส่งออกได้ถึง หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทเพิ่มขึ้น หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและคาดว่าตลอดทั้งปีนี้น่าจะมีมูลค่าส่งออกไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทซึ่งจะมีมูลค่าส่งออกทะลุแสนล้านบาทเป็นปีที่สามและกลายเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยครับ ผู้ผลิตเหล็กปลาย